ก็อยู่ที่ด้านเหนือสถานีบ้านโป่งนะครับ ก็ยังลุยงานกันต่อไปนะครับ หลังจากที่ได้ติดตั้ง ประแจตัวใหม่ไปแล้ว เนื่องจากจุดนี้ยังวางรางไม่หมดนะครับ แล้วก็ยังต้องมี การติดตั้งประแจอีกสองตัวครับ นี่ครับ อุปกรณ์สำหรับติดตั้งประแจอีก สองตัวก็ เตรียมมารอลงไว้แล้วครับ ซึ่งบ้านโป่งเมื่อเสร็จแล้วนะครับก็จะมีสี่ราง รางประธานเก่าจะเป็นรางฝั่งเข้ากรุงเทพนะครับ แล้วก็ราง ที่ติดกับรางประธานเก่าจะเป็นทางประธานสำหรับลงใต้ ส่วนรางด้านซ้ายสุดนะครับ จะเป็นทางหลีก สำหรับฝั่งลงใต้แล้วก็จะเป็นรางที่มีชานชาลา ส่วนชานชาลาเก่านะครับ เดี๋ยวก็จะถูกทุบรวมถึงรื้อหลังคาออกนะครับ เพื่อก่อสร้าง ทางหนึ่งที่ติดกับตัวอาคารสถานี โดยประแจตัวที่เพิ่งติดตั้งไปนะครับ ก็จะเป็น ประแจที่แยกเข้ามาทางหนึ่ง เข้าสู่ตัวอาคารสถานี ซึ่งจะมีชานชาลาอยู่ในทางที่หนึ่งและทางที่สี่ครับ โดย ทิศทางที่เรามองอยู่นี้นะครับ ตรงป้ายก็จะเป็น สถานีก็จะเป็นแนวรางรางที่หนึ่งครับ โดยจะมีทั้งประแจแยกเข้า ทางประธานตัวเดิม แล้วก็จะมีประแจแยกเข้าไปทางตัน พุ่งไปตรง ซุ้มเครื่องกั้นนะครับ ด้านเหนือด้วย ตอนนี้ก็ยังคงทำงานเตรียมงานกันอยู่นะครับ รวมถึงเก็บรางเก่าและหมอนเก่าออกไปด้วยฮะ จะเห็นแมคโครตัวที่อยู่ด้านนอกนั้นนะครับกำลังทำการเก็บ หมอนคอนกรีตของเก่านะครับ แล้วก็รางเก่าที่ ถูกแทนที่ด้วย ตัวประแจครับ แต่ติดตั้งตัวในประแจในส่วนของรางแล้วแต่อุปกรณ์บังคับนะครับ โคมประแจแล้วก็ คันชักที่ใช้ดึง ยังไม่ได้ติดตั้งนะครับ เพราะจะอยู่ในส่วนของ งานระบบอนัตสัญญาณนะครับ ซึ่งเริ่มงานไปได้เพียงเล็กน้อยนะ เนื่องจากงานโยธา หลักๆยังไม่ เสร็จดีนะครับ แล้วก็เริ่มมีการติดตั้งอุปกรณ์ control นะครับ รวมถึง เข้ามาดูพื้นที่หน้างานไปบางส่วนแล้ว ก็มาดู เราติดตามความคืบหน้ากันต่อไปนะครับสำหรับโครงการทางคู่สายใต้ โดยเฉพาะในโซนสถานีบ้านโป่งซึ่งเป็นพื้นที่ของผมนะที่ผมอยู่อาศัย